แวะลิ้มชิมรส ไปทางลัดบางตะบูนล่องใต้เพชรบุรีนะครับ สวัสดีครับ บันทึกการท่องเที่ยว ช่องสันต์สน คนชอบเที่ยว
บนทางด่วน ตอนนี้จะไปเบิร์ดเบิร์ด แถวบางเลยบางตะบูนไปหน่อยแถวนั้นเขาเรียกอะไรนะ บ้านแหลมเปียกเราจะเข้าไปเยี่ยมชมกัน ดูซิมีอะไรนะจะเข้าสมุทรสงคราม มหาชัยเข้าแม่กลองปั๊มปตท.คลองโคน นะเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันตรงร้าน อะไรนะเขียนแม่ยุพาเหรอคลองโคนข้าวราดแกง เดี๋ยวเข้าไปดูซิมีอะไรน่าสนใจดูน่ามีอะไรน่าสนใจ มีปลาด้วยนะนะ เรียกปลาทูอะนะ น่าจะเป็นปลาทูแดดเดียวไหมนะเนี่ยทอด โอ้นี่นี่ปลาทู ยำต้มยำปลาทู น่าสนใจ โอ้ดูกับข้าวอร่อยๆทั้งนั้นเลย สับปะรด เสือ โอ้
แกงสับปะรดหอยแมงภู่กับ ยินนี่นะคะ
นะฮะน่าสนใจเนาะ เดี๋ยวนะสับปะรดกับ ผัดมะเขือยาว นะครับแกงมะเขือยาว นี่น้ำพริก เผา เผ็ดอร่อย ต้มยำ ขอต้มยำปลาทูถ้วยหนึ่ง นี่ต้มยำปลาทู คุณแม่สั่งอะไร โอ้ของโปรดของคุณแม่ สับปะรดเหมือนกันใช่ไหม
อืม
โอ้ จ้ะ ร้านนี้ ดูแล้วก็มีคนมาทานเยอะหน่อยน่าสนใจเราก็ได้อาหารแล้วนะครับ แกง สับปะรด หอย นะ แล้วก็ เอ่อ ผัดมะเขือเผาเนาะไม่เผาใช่ผัดมะเขือยาว แล้วก็มีต้มยำปลาทู คุณแม่ก็จะมีมะระ ต้มมะระ ด้วยกับข้าว เป็นไงคุณแม่โอไหม
ก็
อร่อย
มาทุกเที่ยวก็ทานที่นี่ทุกเที่ยว
อ๋อคุณแม่เป็นขาประจำที่นี่ ผมนานๆมาครั้งนะครับไม่ค่อยได้มา
นะ ใครมาก็มา
แม่เข้ามาบ่อย
ก็มาด้วยกัน
<laughs>
ก็มาด้วยกันแหละ
เออนึกว่าคุณแม่มาคนเดียว
อ่า
<laughs> คุณแม่หนีเที่ยว
มาด้วยกัน
<laughs> เดี๋ยวจะ อร่อย มะเขือยาว ผัดมะเขือยาว อร่อย คือแกงสับปะรด แกงหอยนะ แกงหอยสับปะรด เดี๋ยวลองชิม แกงหอยสับปะรด อืม อืมรสน้ำต้มยำปลาทู รสจัดจ้าน สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยครับ รสจัดจ้านดีมากใครที่ผ่านมาก่อนที่จะไป บางตะบูน หรือว่าไปเพชรบุรี ถ้าผ่านมาแถวนี้นะแวะที่ร้านแม่ยุพาข้าวแกงคลองโคนได้เลยตอนนี้ก็ประมาณก็เจ็ดโมงกว่า ออกจากกรุงเทพหลังจากไปใส่บาตรต้มยำปลาทูก็อร่อย ชอบอ่ะชอบรสน้ำอ่ะ รสชาติจัดจ้านดี อือหือ สุดยอดสุดยอด คุณแม่ลองทานต้มยำปลาทู อร่อยมาก แม่กลองก็ต้องทานปลาทู เนี่ยของคู่กันมาก อันนกเท่าไหร่นะจ๊ะ
รังนกยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
ตัวละยี่สิบห้าถ้าเป็นชุดใหญ่อย่างนี้ร้อยห้าก็ร้อยยี่สิบ
อ๋อ ครับ
ถ้าอย่างนี้สิบห้าบาท
ครับแล้วปลาทูอ่ะ
ปลาทูตัวละยี่สิบห้าค่ะ
อ๋อปลาทูตัวละยี่สิบห้าปลาทูชุบแป้ง
เออชุบไข่
ชุบชุบไข่ปลาทูชุบไข่แต่ว่า
ชุบไข่ เป็นปลาทูแม่กลองนะคะจะตัวไม่ใหญ่
แช่น้ำปลาก่อนแช่น้ำปลาแล้วก็ชุบไข่แล้วก็มาทอดกรอบ
แช่น้ำปลาก่อน ค่ะ แล้วก็ชุบไข่ทอด
อ๋อ แปลว่าเค็มไม่มาก
เค็มไม่มากค่ะ
โอเคโอเค นะก็ได้นี่ ปลาทูชุบไข่ทอด นะปลาทูแช่น้ำปลาชุบไข่ทอดนะครับแล้วก็ รังนกนะฮะ กระปุก
ลูกถามว่ามีอะไรบ้าง
ปุกที่แม่ อ๋อเหรอ
ลูกถามมีอะไรบ้างเดี๋ยวถามลูกเอาลังนกไหม
ลูกสาวลูกสาวโทรโทรมา เออก็สนใจว่าอ้าวคุณแม่รับตังทอน
ลูกแมวเอาลังนกไหมลูก
เนี่ยฮะร้าน ของแม่ยุพาข้าวแกงกองโคน นะ มันมีก๋วยเตี๋ยวปลาเผา แล้วก็ยุพาข้าวแกงกองโคน น่าสนใจ อร่อยอร่อย ลองแล้วทานแล้วอร่อย นะครับอยู่ใกล้กับปั๊มปตท.ของโคน นะฮะ เส้นทางเนี้ยเดี๋ยว เราก็จะเข้าไป บางตะบูนด้านหน้านี้นะฮะเรา ที่รถเขากำลังไปแยกๆไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเลี้ยวเข้าเส้นนี้เข้าบางตะบูนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ในว่าเป็นถนนเลียบชายฝั่งอะนะ เลาะไปจนถึงบ้านแหลมเพชรบุรี ไปนู่นสามารถเป็นไปออกชะอำได้ด้วยนะครับ ผ่านชะอำเพชรบุรีบ้านแหลมแล้วข้างหน้าเรานี่ไประยะหนึ่งจะเข้าบ้านบางตะบูนเอาบางตะบูนเพชรบุรีบ้านแหลมเปียบโอ้เช้านี้พระอาทิตย์เปล่งปลั่ง นะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงยี่สิบกว่าแล้วนะครับ ครัวบางตะบูนลุงยา ครัวลุงยานี่ก็มีหลายสาขาสะพานบางตะบูนนะครับ เราข้ามมาหลายแม่น้ำแล้วนะฮะแม่น้ำบางเพชรบุรีตรงนี้ ข้ามบางตะบูนนี่นะครับ เป็นแม่น้ำที่สี่แล้ว เจ้าพระยาแม่กลองท่าจีนอะไรพวกนี้เราข้ามมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ เราขึ้นบนสะพานบางตะบูน
นี่เขาไม่ขายด้วยเนี่ยพ่อ
เรามุ่งหน้าไปบ้านแหลมเปรียบมีปูม้าวางขาย ปูม้านึ่งนะครับย่านนี้นอกจากเขาทำนาเกลือแล้วเขาก็จะเลี้ยงนกนางเขาจะสร้างตึกเป็นคอนโดให้นกนางแอ่นอยู่ภูมิทัศน์ แบบนาเกลือ สองข้างทางเป็นยุ้งฉางเกลือ นะครับ นะฮะ ย่านนี้จะทำ นาเกลือ กับ คอนโดเลี้ยงนกอำเภอบ้านแหลมนะครับ เป็นย่านชุมชนของบ้านแหลมได้
นี่คอนโดนก
คอนโดนกนางแอ่นนะฮะเห็นไหมครับจะทำคอนโด เลี้ยงนกนางแอ่น
อืมไม่มีนะตรงนี้ป่ะ
ตรงนี้ไม่มีตลาดนะฮะตรงคอนโดนกนางแอ่นไม่มี นะครับ
แล้วตรงไหนมีอะ
ไม่แน่ใจว่า ข้างวัดบ้านแหลมตรงนู้นจะมีไหมราชการบ้านแหลมนะครับ
พอระวังนะระวัง
ที่ว่าการอำเภอบ้านแหลม เส้นนี้เราจะ ไปเรียบคลองชลประทาน ซึ่ง ระบายน้ำจากเขื่อน ลงมาหล่อเลี้ยงพื้นที่ทำนา นะฮะ เดี๋ยวเราจะเรียบ คลองชลประทานไปเรื่อยๆสามารถไป เชื่อมกับถนนเพชรเกษม เอ่อในว่าแถวนั้นจะเป็น เอ่อเลย เลยตัวอำเภอเมืองมานิดนึง เข้าเขตระหว่าง น่าจะเป็นบ้านลาดเราจะมาออกเชื่อมกับถนนเพชรเกษมแล้วนะครับ เส้นนี้จะมาโผล่ข้างโรงงาน แรคตาซอยไปชะอำไปท่ายางนะครับ แล้วก็จะขึ้นเขื่อนแก่งกระจานแก่งกระจานไม่ได้มานานแล้ว มีบรรยากาศอะไรน่าสนใจบ้างก็ไม่รู้ อันนี้เข้าเขตเข้าสู่อำเภอบ้านลาดอ๋อลาดครับ ดูดูแข็งๆหน่อยนะ
ได้จ้าเลือกให้พี่
โอเคครับ ร้านกล้วยปิ้งหอมหวานมันอร่อย เอส เอ็ม แอล นะยี่สิบสี่สิบหกสิบ นะครับแถวนี้เรียกอะไรบ้านลาดไหม
ปลาร้าค่ะ
บ้านลาดนะครับปตทบ้านลาดนะครับ ดูนะฮะ นี่เราได้กล้วยปิ้งแล้วนะครับยี่สิบบาท ดูน่าทานนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ปั๊มปตทที่จะขึ้นไปที่ เขื่อนแก่งกระจานว่าเป็นเขื่อนดิน นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมผัสบรรยากาศเขื่อนแก่งกระจาน บรรยากาศห้างอเมซอน นะฮะเป็นท้องนาคุณแม่ซื้อกาแฟ
คุณพ่ออยู่ไหนคะ นี่แอบหนีเที่ยวเลย
แอบแอบอีเที่ยว
แอบหนีเที่ยว
แอบอีเที่ยว นะ
ต่อไปจะไปไหนคะเนี่ย
ต่อไปเดี๋ยวว่าจะไป ลองไปเที่ยวแก่งกระจาน อยากเห็นสะพานแขวนที่แก่งกระจานนะ ว่ามีความสวยงามแค่ไหนจะมีกล้วยปิ้ง นะฮะ รองท้องไว้ก่อน ดูจากเขาท่าอยู่นะ กาแฟเมซอนนะครับชิมหน่อย ดี หวานน้อยคุณแม่ให้ชงพิเศษ
หวานน้อย
ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันบนแก่ง
วันนี้สุดหล่อนะ สุดหล่อ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ที่แก่งกระจานสะพานแขวน เขื่อนดินแก่งกระจาน
อืม
แล้วก็บรรยากาศรอบๆแถวนั้นนะ ชอบอ่ะชอบตรงที่เป็นลำธารน้ำใสๆว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ก็ไม่ได้มานานมาก นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ และโปรดติดตาม ตอนต่อไป ขอขอบคุณมากครับ